ท็อปแบบนี้แพงแบบนี้นะครับ ไฟหน้าก็ต้องค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มพอสมควรนะครับ เป็นซีนอนโปรเจคเตอร์นะ เป็นลูกแก้วแบบนี้เลยนะครับ ให้แสงสว่างกลางคืนค่อนข้างดีมาก อันเนี้ยหลายคนนะครับ ยิ่งคนที่ไม่มีประสบการณ์ซื้อรถมือสองเนี่ย มองข้ามเลยนะ แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดนะ ในเรื่องของโคมไฟหน้าระบบไฟนะครับ กลางคืนนะ ใครที่ขับรถกลางคืนจะรู้เลยว่าถ้าไฟไม่สว่างนะ อันตรายมากจริงๆนะครับ เน้นรายละเอียดกันทุกอย่างนะ อ่ะทีนี้ก็ห้องเครื่องนะครับ ที่บอกไว้ เครื่องรันอยู่นะ เครื่องยนต์นะครับ ถ้าในคลิปอาจจะได้ยินเสียงนะ แต่ว่าหนวกหูไปนิดนึงนะครับ ผมสดๆเรียวๆแบบนี้เลยนะ ตรวจสอบกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ การขัดไขขยับน็อตอันนี้ถือว่า น่าจะมีนะครับ หรือไม่มีเลยก็ไม่รู้นะ เพราะว่า น็อตก็ยังคมอยู่นะครับ น็อตคมแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยเดิมแน่นอนนะครับ มี L มี R แบบนี้ ตรวจสอบให้ดีนะครับ จุดเชื่อมโยงเชื่อมต่อพวกนี้นะ นี่มาจนถึงตรงนี้เลยนะครับ ไล่มาไล่ข้างมาเลย อันนี้เขาเรียกว่าคานด้านข้างนะครับ ระหว่างบังโคลนล้อนะ บังโคลนด้านนอกนะครับ บังโคลนด้านในเนี่ย เชื่อมกันกับเบ้าโชคซุ้มโชคนะ ตรวจสอบให้ดีนะครับ อันนี้คือเดิมๆนะ ไล่ดูทุกจุดเลยในเรื่องโครงสร้างนะ ห้องเครื่องสำคัญที่สุดเลยนะครับ บอกกันประจำเลย เพราะว่ารถเนี่ยส่วนใหญ่ขับเดินหน้านะ ไม่ได้ขับถอยหลังนะครับ การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเกิดขึ้นได้มากที่สุดนะครับ ดูรถมือสองอันดับที่หนึ่งเลยเปิดห้องเครื่องเลย เราจะได้เห็นทั้งโครงสร้างด้านหน้า แล้วก็ระบบเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทดูให้ช่างฟังช่างเนี่ย ถ้าช่างเขาเก่งๆเขาฟังเขาจะรู้เลยว่าเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ อ่านี่นะ ความสวยความเดิมนะครับ แบบนี้คานด้านข้างนะครับ คานมุม ทีนี้ถ้าตรงนี้ผ่านแล้วนะครับ ก็มาดูจุดพวกนี้ นี่ ทุกอย่างเลยนะ ควรจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เนี่ย ลาเบลนะครับ สติกเกอร์พวกนี้ไม่มีขายนะ หายากแทบจะไม่มีเลยบอกได้เลยว่าไม่มี ถ้าทำขึ้นมาใหม่หรือไปเอามาจากรถคันอื่นเนี่ย ถ้าติดใหม่มันไม่เนียนนะครับ นิสสันรุ่นนี้ก็จะมีสามจุดแบบนี้ แล้วก็ นี่อันนี้อีก ปั๊มตานิสสันแบบนี้นะ ทุกค่ายนะครับ ส่วนใหญ่ทุกค่ายจะมีโลโก้ประจำรุ่นหรือว่ามีลักษณะประจำตัวนะครับ แล้วก็เช็คพวกนี้ของผมจะเปลี่ยนนะ อันนี้ก็คือตัวเติมน้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้ก็เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ชักดูตรวจสอบให้ชัดเจนให้ละเอียดนะ ทุกอย่างนะ ด้านข้างนะ ซีลข้าง ซีลท้ายยาง ยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์นะครับ อย่าข้ามเด็ดขาดเลยคุยกันให้รู้เรื่องนะครับ เจ้าของไทย คนขายทำให้หรือเปล่า ราคาเป็นแบบไหน เอาราคาที่เหมาะสมนะ ถ้าคนขายไม่ทำให้ไม่เป็นไร แต่ ควรจะ เพื่อ งบประมาณเอาไว้ทำบ้างนะครับ อ่ะสำหรับห้องเครื่องนะครับ ก็ตรวจสอบให้ดี ระบบเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะ บอดี้ภายนอกอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ คันนี้เก็บงานครบนะ ตอนนี้สิ่งที่ยังไม่ได้ทำเหลือสองอย่างคือยางนะครับ ยางยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ ยางนี่ ควรจะเป็นยางใหม่ๆเลย ตรงปีเลย ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ควรจะเป็นปียาง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ฟิล์มนะครับ ฟิล์มเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับ ฟิล์มกับไฟหน้าเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจนะ ไปข้ามเฉยเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ สำคัญมากเลย ฟิล์มไม่ดีเนี่ย มันก็ ทำให้ระบบทำความเย็นระบบแอร์เนี่ย ทำงานหนักนะครับ ถ้าฟิล์มหมดอายุ อันนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ ติดฟิล์มใหม่ดีกว่า แล้วก็ฟิล์มต้องเป็นฟิล์มที่คุณภาพดีด้วยนะ ไม่ใช่ฟิล์มสีดำนะครับ ฟิล์มสีดำนั่น ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ ช่วยทำให้กรองแดดได้อย่างเดียว อย่างอื่นทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้เอกสารรถนะครับ มีครบนะ Book Service มีครบหมดเลยนะครับ กุญแจสำรองก็มีครบ อะไรเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะครับคันนี้อะไรที่เสียหายนะครับ ลูกปืนล้อค่อนข้างแพงนะครับ แต่คันนี้ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วผ้าเบรกเปลี่ยนแล้วนะครับ บอดี้นะครับ ยืนยันโครงสร้างสวยเดิมๆนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ดี ระบบเกียร์ดี ไม่เคยติดแก๊สนะ เหมาะนะครับ ถ้าใครเป็นสายประหยัดนี่ก็เอาไปติดได้เลยนะครับ